ทำไมบางคนกินเยอะแต่ไม่อ้วน ที่ทำงานใช้ให้ผมไป Google ดู
ไป Google ไป
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมาลองดูกันว่า Google ตอบว่าอะไร และทำไมถึงตอบแบบนี้ อย่างแรกนะครับ ถ้าพิมพ์ไปใน Google เราจะเห็นว่าเป็นคำตอบผ่าน AI อีกแล้วครับ AI Overview เป็นวิธีที่ Google ใช้ AI ในการขโมย เอ้ยไม่ใช่ สรุปข้อมูลนะครับ มาจากช่องทางต่างๆอีกทีหนึ่ง ส่วนถ้าใครสงสัยนะครับ ในเครื่องมือ Google Keyword Planner ระบุไว้ว่าคำค้นหาแนวนี้มีคนค้นหาต่อเดือน 8-900 ครั้งต่อเดือน ซึ่งจริงๆ คนที่กินอะไรแล้วก็อ้วนง่ายแบบผมเนี่ย ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าทำไมคนแบบนี้ถึงกินแล้วไม่อ้วน กลับมาที่ Google กันดีกว่า กินเยอะแต่ไม่อ้วนมีสาเหตุหลายอย่าง เช่นระบบเผาผลาญที่ดี หรือว่าอาจจะเป็นการใช้พลังงานเยอะ ผ่านการทำงานหนักหรือการออกกำลังกาย แต่ว่าก็อาจจะมีต้นเหตุมาจากปัญหาสุขภาพ เช่นไทรอยด์เบาหวาน หรือการผิดปกติของระบบย่อยอาหารก็ได้ โดย Google เนี่ยจะอ้างอิงมาจากเว็บไซต์ Allwell Healthcare เป็นอันดับหนึ่งซึ่งก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ติดอันดับหนึ่งของคำค้นหาคำนี้อยู่แล้ว มันจะเป็นเว็บไซต์ขายอุปกรณ์การแพทย์ครับ กดเข้าไปดูเนี่ยก็จะมาจากบทความแนวให้ความรู้ จุดเด่นอันหนึ่งก็คือเป็นบทความที่ค่อนข้างยาว จากที่ลองเอาคำสรุปของ AI เนี่ยไปลองเปรียบเทียบกันในเว็บไซต์ดู พบว่าไม่ได้มีการ Copy มาตรงๆนะครับ เหมือนกับว่า AI จะเรียบเรียงมาใหม่ทั้งบทความเลย ซึ่งจริงๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นช่องว่างนะครับที่เว็บไซต์อื่นเนี่ยอาจจะเลือกเรียบเรียงคำให้มันง่ายมากกว่าให้ AI อ่านได้ง่ายจริงๆ เพื่อให้ AI ดึงข้อมูลของเว็บไซต์ตัวเองมาแย่งตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ เป็นช่องทางในการทำการตลาดแบบหนึ่ง สรุปแล้วนะครับ กินแล้วไม่อ้วนมาจากการออกกำลังกาย หรือว่าระบบเผาผลาญที่ดี ก็เป็นเรื่องน่าชื่นชมอยู่ครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ไม่ควรจะไปอิจฉาคนอื่นนะครับ เพราะว่าคนเหล่านั้นอาจจะมีปัญหาทางด้านสุขภาพอยู่ก็ได้ ใจเขาใจเราครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมวิเคราะห์คำค้นหาไหนหรือเว็บไซต์ไหน คอมเมนต์บอกมาหรือทักข้อความมาก็ได้ เดี๋ยวจัดให้